พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน เนื่องในศุภวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวไทยที่รักทุกคน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ผมถือว่า เป็นปีแห่งความพ่ายแพ้ของสังคมไทย ที่ไม่สามารถก้าวข้ามวิกฤตซ้อนวิกฤต เราได้เห็นความล้มเหลวของหน่วยงานรัฐที่ส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างใหญ่หลวง เราพึ่งความยุติธรรมจากองค์กรตำรวจไม่ได้ หน่วยงานแต่ละหน่วยงานล้วนมีผลประโยชน์หรือไม่ก็กลัวในการเปิดเผยความจริง ความพ่ายแพ้ที่ชัดเจนที่สุดคือการปราบคอร์รัปชัน อันเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล เราได้เห็น การเรียกรับผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ระดับสูง ความอ่อนแอพ่ายแพ้ของระบบต่อมาเฟียจีนต่างชาติ ที่แสดงอิทธิพลเหนืออำนาจกฎหมายของบ้านเมือง สะท้อนถึงความเพิกเฉยของผู้นำประเทศทั้งที่ผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและความมั่นคง เราได้เห็นการเปิดประตูบ้านของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้ทุนจีนสีเทาเข้ามาย่ำยีแผ่นดินไทย การแสดงถึงอิทธิพลของเหล่ามาเฟียด้วยความใกล้ชิดของเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าตำรวจไปจนถึงปปง ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมาของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำให้คนไทยได้รู้ซึ้งถึงการบริหารงานของท่าน นับว่าเป็นสิ่งที่ชี้วัดถึงความเลือกตั้ง ที่ประชาชนต้องลงคะแนนให้ หากท่านประสงค์ ที่จะคงอยู่ในอำนาจต่อไป ย่อมเป็นสิ่งที่ท่านต้องแสดงออกถึงความจริงใจในการแก้ไขปัญหา ไม่ใช่ลอยตัวเหนือปัญหาและไม่ยินดียินร้ายต่อความเหิมเกริมของทุนจีนสีเทาที่แผ่ขยายไปทั่วประเทศไทย การดำรงอยู่ของท่านย่อมส่งผลถึงความเป็นอยู่อย่างเป็นสุขของพี่น้องประชาชนทั้งมวล ผมเชื่อมั่นว่าหากท่านไม่จัดการปัญหาทุนจีนสีเทาประเทศไทยจะกลายเป็นเครื่องจักรที่ชำรุดไม่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจแต่กลับจะพลิกให้ประเทศไทยเป็นจุดล่อแหลม ของยาเสพติดที่ลุกคืบเข้ามาทุกขณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพนันออนไลน์ คอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมรูปแบบอื่นๆจากทุนจีนสีเทาดังกล่าว ซึ่งผลจากความไม่ชัดเจนในระดับนโยบาย สะท้อนให้เห็นความไม่จริงใจของรัฐบาล และสร้างความสั่นคลอนต่อความเชื่อมั่นหวั่นไหวของสังคมไทย หากเราไม่สามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปได้โดยการแสดงออกของรัฐบาลส่งสัญญาณถึงความจริงใจให้ตำรวจ และข้าราชการประจำได้ปฏิบัติตามกฎหมายด้วยความรวดเร็วไม่ชักช้า ในโอกาสนี้ผมขอถือโอกาสขอบคุณคนไทยและตำรวจน้ำดี ที่ร่วมแรงร่วมใจส่งข้อมูลให้ผมในเรื่องจีนเทาหรือตู้ห่าว ทำให้ผมได้เปิดเผยความจริงที่น่าสะพรึงกลัวน่าหดหู่และยังติดขัดไปด้วยอุปสรรคนานาประการจากเจ้าหน้าที่รัฐเองโดยทั้งสิ้นหากผมได้รับความร่วมมือจะทำให้ผลประโยชน์ทั้งหลายตกอยู่กับสังคมไทยในการได้ป้องกันและอยู่อย่างเป็นสุข เนื่องในวาระปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมขออัญเชิญ คุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือโปรดดลบันดาลพรให้พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านประสบแต่ชัยชนะในการต่อสู้ทุนจีนสีเทา ผมสัญญากับท่านว่า นี่เป็นสงครามสั่งสอนให้รู้ว่าเราเป็นสังคมที่แข็งแกร่ง มีภูมิคุ้มกันจากประชาชนเอง โดยไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆจากเจ้าหน้าที่รัฐและตำรวจ เราต้องพึ่งและยืนอยู่ด้วยตัวเองอย่างโดดเดี่ยว แม้กระนั้นเรายังไม่ยอมแพ้คำสัญญาจากผมที่เกิดขึ้นจากประชาชนที่รักความยุติธรรมเป็นเสรีชนผู้ยึดมั่นในประชาธิปไตย ท้ายสุดนี้ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีเข้าใจบริบทสังคมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปทุกขณะหากท่านได้เปลี่ยนแปลงตัวเองในระยะสุดท้ายของวาระดำรงตำแหน่งของท่าน ประชาชนอย่างผมยินดีที่จะให้โอกาสท่านอีกครั้ง หากไม่ผมในฐานะตัวแทนของประชาชนคนไทยที่ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีตำแหน่ง จะใช้สิทธิ์ของความอยุติธรรมด้วยการต่อต้านท่านในวาระการเลือกตั้งครั้งถัดไปในระยะเวลาอันใกล้นี้